เฮ้ย สวยถึงมาเลยนะจ๊ะ <laughs> เฮ้ย สิงโตคำราม สิงโต5ช่องทุกคน
คลิปนี้มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะคะ ง่ายมากๆให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ และก็แชร์ลง Facebook ทั้งหมด 3 กลุ่มนะคะ หลังจากนั้นก็แคปหลักฐานทั้งหมดที่ทุกคนทำส่งมายังลิงก์ที่ฮันนี่แปะไว้ใต้คลิปนะคะ มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ คำเตือนคำเตือน ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับฮันนี่ปั่นสล็อตกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe ฮันนี่ด้วยนะคะ โอเค เราเริ่มกันที่ bet 13 นะ สวยครับ องุ่นจ๋าว่าไง เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย สวย ขวานนะทุกคนนะ เฮ้ย สวยๆหน่อยพี่ โอ้โห เสียดาย โลก ทำไม อุ้ย นี่ไง พูดถึงมาเลยนะจ๊ะ <laughs> เฮ้ย สิงโตคำรามทุกคน สวยๆลงมา อะไร โอ้โห ไม่มีอะไรเลย เสียดายอะ เสียดายอีไหอะ เฮ้ย สวยสิแบบนี้ จุกๆจ้ะพี่ สิงโต โอ้โห วันนี้สิงโตเข้า2รอบแล้วนะ เฮ้ย ก็มาดิครับ เดี๋ยว เพิ่มเบ็ดนะ ว่าไงจ๊ะ จุกๆหน่อยจ้า นี่แน่ เฮ้ย โอ้โห ลายนี้ไม่ได้ทุกคน โอเค สวยจ้า ไม่ต่อ ขวานจ๋าขอช่องแรกหน่อย เฮ้ย โลก็ได้ โอเค ไม่ติด ขอขวานหน่อย โอ้โห ไม่ได้ว่ะ สวยครับ จัดมาแจ่มๆหน่อย ขอใส่เทอร์โบนะ เออ ฟาดมา เฮ้ย ฟาดมา ฟาดมา <laughs> เฮ้ย มงกุฎอยากได้มากเลย เฮ้ย ว่าไง ว่าไง โอ้โห สวย โอ้โห สิงโต 5 ช่องทุกคน เฮ้ย 200 เอ้ย big win เลยนะ <laughs> เฮ้ย ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเคยได้นะเนี่ย สิงโต 5 ช่อง เอ้ย สวย เสียดาย ขวานโล่ หาย เสียดายหมดเลย สวยๆมา จัดมาจุกๆ เฮ้ย จุกๆครับผม เฮ้ย สวยๆหน่อยพี่ เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอ้โห เข้าหน่อยสิครับ ทำไมลงลายแบบนี้เนี่ย จัดมาหน่อยจ้า เฮ้ย สวยพี่สวย โอ้ย ไม่ต่ออ่ะ องุ่นนะ หายนะ ไม่ลง สวยครับ สองคอมโบ สองคอมโบเหรอ ฟาดมา ฟาดมา โล่จ๋า โอ้โห โล่จ๋าไม่มาว่ะ เราควรจะเอาบิดขึ้นหรือบิดลงดีเนี่ย ฮะ เฮ้ย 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 เออ ฟาดหน่อยสิ โอ้โห อ่ะ อีกรอบนึง ไม่ได้ วันลงใช่ไหม เออ สวยๆหน่อยครับ หายไปไหนหมด ออกมา เออ เฮ้ย เอาดีๆ เอาดีๆ นี่ โอ้โห สวยครับ ไม่ต่อ free spin ให้หน่อยเลยล่ะ เออ โอ้โห สวย โล่ ช่องสอง ไม่ให้ว่ะ คืออะไรวะ อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ดีๆ เอ้ย โอ้โห ฟาดมา เฮ้ย แกเมื่อกี้อย่างสวยนะ บอกก่อน เออ จัดมาแบบจุกๆหน่อยได้ไหมอ่ะ ต่อ สวยๆพี่ เออ ฟาดมา เฮ้ย เอ้ย เมื่อกี้ไม่น่าใจร้อนเลยนะ ไม่น่าเอาเบ็ด30เลยทุกคน เออ หายไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย สวยๆหน่อยพี่ เฮ้ย โอ้โห หมดทุกคน คืออะไร โอ้โห เสียดายมาก โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราเจ๊งอ่ะ เราไม่น่าเพิ่มเบ็ดเลยเมื่อกี้อ่ะ โอเคฮันนี่ก็ขอฝากกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนิดนึงนะคะ ให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็แชร์คลิปนี้ลง Facebook ทั้งหมด 3 แชร์นะคะ แล้วก็แคปหลักฐานทั้งหมดที่ทุกคนทำเนี่ย ส่งมายังลิงก์ที่ฮันนี่แปะไว้ที่ใต้คลิปนะ ลิงก์ส่งหลักฐานน่ะ ขอเป็นคนที่ยังไม่เคยได้รับเครดิตฟรีมาก่อนนะคะ ทำแล้วก็ส่งมาเลย เขาแจกแน่นอนนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ฮันนี่ก็จะลงให้ดูว่า มันเข้าอย่างสวยนะ แต่เราใจร้อนวู่วามไปนิดนึง ปรับเบ็ดสูงเกินอะ อย่างเงี้ย มันเกินไป ที่จริงถ้าเราค่อยๆตอดไปน่าจะได้กำไรอยู่แหละ แต่อันนี้คือ วู่วามนั่นแหละ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฮันนี่ด้วยนะคะ ฮันนี่ก็จะลงให้ดูขำๆเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน